สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ พอดีได้โอกาสไปฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ เข็มแรกก็ไปฉีดที่โรงพยาบาลนครพิงค์ chiangmai นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองติดตามไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลนครพิงค์แล้วนะครับ แล้วก็ได้รับบัตรคิวเรียบร้อย รอเวลานะครับ วันนี้คนมาเข้าคิวกันเยอะพอสมควรครับผมตอนนี้ถึงคิวเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปฉีดกัน เป็นไงเดี๋ยวรอดูครับ ตื่นเต้นมากครับ 119 ครับ พอเราเข้ามาในห้องนะครับ เราก็มาตรวจวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ไปนั่งรอคิวเพื่อตรวจเอกสารนะครับ แล้วก็คัดกรองเบื้องต้นที่เคาน์เตอร์แรกนะครับ ก็ตรงนี้ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งเขาก็เรียกไปแล้วครับ รอไม่นานครับผม ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาที่จุดคัดกรองตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อซักประวัติต่างๆนะครับจากนั้นเราก็มาที่ตู้ลงทะเบียนอัตโนมัตินะครับ เพื่อลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยใช้บัตรประชาชนของเราเสียบเข้าไปในเครื่อง แล้วก็ข้อมูลในบัตรก็จะมาปรากฏที่จอนะครับ เราก็ลงทะเบียนโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ใส่ลงไป จากนั้นก็จะรับบัตรมา1ใบนะครับ เพื่อใช้ไปในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ครับผมโอเคขอบคุณครับ ต่อไปเราก็มาห้องชั่งน้ำหนักและวัดความดันโลหิตนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็ไปที่เครื่องวัดความดัน หากใครความดันสูงเกินไปก็ให้นั่งพักสักครู่นะครับ แล้วค่อยมาวัดใหม่ ส่วนโต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ไว้บันทึกประวัติน้ำหนักส่วนสูง อายุแล้วก็สอบถามข้อมูลทั่วไปครับ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือการเข้าห้องฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งที่ห้องนี้ก็ใช้เวลาไม่นานครับฉีดไม่ถึง1นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขณะฉีดวัคซีนนะครับ ก็ให้ทำตัวตามสบายไม่ต้องเกร็ง พยาบาลมือเบามากเลยครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แทบไม่รู้สึกอะไรเลย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็มาที่จุดนั่งรอ ครึ่งชั่วโมงนะครับ รอใบนัดเข็มที่2นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ต้องกลัวนะครับ มาฉีดกันเถอะครับ หลังจากฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ใบนัดเพื่อมาฉีดเข็มที่2ในอีกประมาณ2อาทิตย์ข้างหน้าครับผม ครับตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้ว ผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ปกติดีทุกอย่างครับ นะครับ เชิญชวนถ้ามีโอกาสฉีดเถอะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองและก็สังคมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น กดติดตามKANGHOH Channel ไว้ได้นะครับผม ไปก่อนแล้วครับ